เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าสมุดบันทึกของคุณย่า เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งละกันจะให้ชื่อว่าโยโกะคือโยโกะอ่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะติดคุณย่ามากถึงแม้จะโตจนถึงชั้นประถมแล้วก็ยังไปเที่ยวบ้านคุณย่าอยู่บ่อยๆโยโกะเคยมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีพ่อมีแม่แต่ว่าคุณพ่อของโยโกะได้เสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดตั้งแต่เธอยังเด็กมากแล้วก็ตัวคุณย่าก็ได้เสียคุณตาไปแล้วเหมือนกันเขาเรียกว่าคนในสายเลือดของคุณย่าเนี่ยเหลือแต่โยโกะเท่านั้นคุณย่าก็เลยค่อนข้างจะรักและเอ็นดูโยโกะมากเป็นพิเศษเพียงแต่ปัญหามันมีแค่ว่าคุณแม่กับคุณย่าไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่มันทำให้การที่โยโกะไปบ้านคุณย่าเนี่ยคุณแม่ไม่เคยไปด้วยเลยคือมาส่งแล้วก็ไปแค่นั้นนะการที่โยโกะไปบ้านคุณย่าบ่อยๆด้วยความรักเนาะกิจกรรมหนึ่งที่คุณย่ากับโยโกะมักจะชอบไปทำด้วยกันก็คือไปไหว้ศาลเจ้าด้วยกันทุกวันอาทิตย์คือคุณย่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศรัทธามากๆคนหนึ่งเลยแม้กระทั่งในวันฝนตกอ่ะคุณย่าก็ยังคงไปกราบไหว้ศาลเจ้าอยู่เสมอเรียกว่าคุณย่าไปไหว้ศาลเจ้าทุกวันอาทิตย์ไม่เคยขาดเลยตั้งแต่คุณพ่อของโยโกะเสียชีวิตคุณโยโกะพูดว่ามือของคุณย่าที่จูงตัวเขาไปศาลเจ้ามันอบอุ่นมากและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เธอชอบไปศาลเจ้ามากๆพอไปถึงศาลเจ้าคุณย่าก็จะพนมมือ แล้วก็หลับตาใช้เวลาในการอธิษฐานค่อนข้างจะนานมากส่วนเธอก็จะเด็กๆเนาะภาษาเด็กๆก็จะอธิษฐานง่ายๆใช้เวลาไม่นานเช่นขอให้คุณย่าแข็งแรงขอให้คุณแม่ร่ำรวยอะไรประมาณนี้หลังจากคุณย่าอธิษฐานจบเธอก็จะชอบถามคุณย่าว่าคุณย่าอธิษฐานอะไรคะซึ่งทุกครั้งคุณย่าไม่เคยตอบเลยจะจบด้วยการที่คุณย่าหันมายิ้มให้เธอแต่ในขณะเดียวกันด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้แบบว่าใคร่รู้ขนาดนั้นนะก็เลยไม่ได้เซาซีต่อและทุกครั้งตอนกลับจากศาลเจ้าคุณย่าก็จะแวะซื้อไอติมให้เธอกินเสมออันนี้คือจบ part แรกแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องชีวิตของโยโกะมันไม่ได้อบอุ่นแล้วก็ราบรื่นขนาดนั้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยโยโกะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี sense แรงมากคือตัวโยโกะมักจะถูกวิญญาณคนตายตามรังควานอยู่เสมอๆโยโกะมักจะโดนผีอำจนนอนไม่ได้ <clears throat> มันทำให้เธอเกิดอาการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือบางครั้งคือหลับๆอยู่ก็โดนแบบผีจับขาอย่างเงี้ยมันหนักไปถึงข้างบางครั้งอ่ะเธอรู้สึกเหมือนเธอโดนเข็มแทงที่ท้องอ่ะเหมือนแบบเจ็บท้องอ่ะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีตัวคุณแม่ก็พยายามจะหาวิธีทางหลายๆทางเลยนะเพื่อให้มันแก้ปัญหานี้ให้ได้คนทรงก็แล้วเข้าพิธีก็แล้วเข้าวัดก็แล้วต้องบอกว่าเสียเงินไปเยอะมากแต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขอาการนี้ได้จนคุณแม่ยอมแพ้แบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่งคุณโยโกะเนี่ยเขาขึ้นมัธยมปีที่3คือเธอโดนตามรังควานจากวิญญาณคนตายหนักข้อขึ้นกว่าเดิมอีกจากถูกผีอำเป็นบางคืนกลายเป็นถูกทุกคืนคืนละหลายๆรอบเจออุบัติเหตุจากผีบังตาจากอะไรเงี้ยบ่อยครั้งมันทำให้สุขภาพจิตของคุณโยโกะเสียหายแบบมากๆจนเรียกว่าไปโรงเรียนยังจะไม่ไหวอะซึ่งสุดท้ายมันก็จบที่เธอไปเรียนไม่ไหวเว้ยพอเธอไปเรียนไม่ไหวอะเธอก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลเนาะเพราะว่า อย่างที่บอกกินข้าวไม่ได้นอนไม่พอร่างกายมันก็จะอ่อนแอมากคุณย่าก็จะเป็นคนที่คอยมาเยี่ยมตลอดเพราะคุณแม่ต้องไปทำงานแล้วคุณย่าจะเป็นคนคอยกำมือให้กำลังใจทุกครั้งที่มาหาเธอพูดว่าช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับคุณย่ามันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดละถึงแม้คุณแม่จะกลับจากการทำงานช้าจะไม่ค่อยได้คุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยพอมันยิ่งหนักเข้าเรื่อยๆคือจากเรื่องวิญญาณมาสู่ร่างกายอ่อนแอร่างกายอ่อนแอมาสู่โรคคือเธอมักจะรู้สึกอยากอาเจียนทุกวันบางครั้งก็จะไม่อยากกินอาหารทั้งวันเลยหรือบางครั้งอยู่ดีก็อยากอาหารมากจนเผลอกินเยอะเกินกลายเป็นว่าร่างกายตอนนี้ด้านจิตใจก็ไม่สมดุลด้านร่างกายก็ไม่สมดุลด้วยความที่มันทรมานโยโกะพูดเลยว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งมากๆแต่มันไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งและทุกครั้งที่มันไม่สำเร็จสภาพจิตใจมันก็จะยิ่งแย่ไปอีกแย่ไปอีกแย่ไปอีกและสิ่งที่แย่สุดก็คือตอนนี้ร่างกายเธออ่อนแอจนไม่สามารถไปกราบไหว้ศาลเจ้ากับคุณย่าได้แล้วเธอก็ใช้ชีวิตต่อมาจนกระทั่งเธอเรียนจบมัธยมต้นและหลังจากเธอเรียนจบมัธยมต้นได้ไม่นานคุณย่าที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจคนเดียวของเธอก็ได้เสียชีวิตลงเว้ยมันทำให้สภาพจิตใจเธอยิ่งแย่ไปอีกคือเธอร้องไห้หนักมากพอมันคนเรามันคิดถึงมันโหยหามันก็ทำได้แค่ไปอยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่เนาะโยโกะก็ไปร้องไห้เก็บตัวอยู่ในห้องคุณยายนอนกอดเสื้อผ้าคุณยายร้องไห้ในขณะที่โยโกะเป็นแค่เนี่ยคุณแม่ก็ยังคงไปทำงานและกลับบ้านดึกดื่นเหมือนไม่รู้สึกอะไรเหมือนการเสียชีวิตของคุณยายก็เป็นคุณย่าก็เป็นแค่เรื่องเรื่องนึงมันทำให้โยโกะค่อนข้างจะโกรธแม่ประมาณหนึ่งเลยเว้ยทำให้แบบไม่คุยกับแม่กลายเป็นพานไม่คุยกับแม่ไปด้วยแหละจนวันเวลาผ่านไปได้ประมาณ2สัปดาห์หลังจากคุณย่าเสียชีวิตโยโกะเริ่มรู้สึกว่าวิญญาณที่ตามรังควานตัวเธอนะมันกลับน้อยลงเว้ยพอมันไปเล่าให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งฟังเพื่อนสนิทก็บอกว่าสงสัยคุณย่าน่าจะรับความเจ็บปวดของเธอแบบว่าพอตายไปก็ไปจัดการวิญญาณร้ายให้อะไรอย่างเงี้ยพอดีอย่างเงี้ยมันทำให้เธอร้องยิ่งร้องไห้คิดถึงคุณย่าหนักโยโกะก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกประมาณ1ปีมันกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มีวิญญาณคอยตามรังควานเธอละเธอใช้ชีวิตแบบคนปกติเลยจิตใจกลับมาเป็นปกติร่างกายกลับมาเป็นปกติเธอสามารถเข้าเรียนมัธยมปลายได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยมีเพื่อนๆแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยได้คือร่างกายแข็งแรงมากตอนนี้เธอเข้มแข็งพอละที่เธอจะไปเก็บของคุณย่าเนาะเพราะว่าบ้านคุณย่าหลังจากเสียคุณย่าก็ต้องเขาเรียกอะไรบ้านก็ต้องได้รับการขายการอะไรเงี้ยของของคุณย่าก็ต้องถูกย้ายออกณตอนนั้นเองอย่างที่บอกว่าเธอทำใจเรื่องคุณย่าได้แล้วสามารถไปไหว้หลุมศพคุณย่าได้แล้วเธอก็เลยรับหน้าที่ในการไปเก็บของของคุณย่าที่บ้านคุณย่าในระหว่างที่เธอกำลังจัดเก็บของในตู้เก็บของของคุณย่าโยโกะได้ไปเจอสมุดบันทึกเก่าหลายๆเล่มของคุณย่าสมุดทุกเล่มถูกห่อด้วยผ้าอย่างดีทำให้โยโกะรู้ว่าอ๋อคุณย่าเป็นคนชอบจดบันทึกพอโยโกะเขาเจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเนาะเขาก็เลยลองหยิบมาเปิดมันทำให้โยโกะได้รู้ว่าคุณย่าจดบันทึกทุกๆวันอาทิตย์เว้ยแต่พอโยโกะได้ลองเปิดหน้าต่อๆมามันทำให้โยโกะอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเลยเว้ยบันทึกแรกที่คุณย่าได้บันทึกนะคุณย่าได้บันทึกถึงวันที่คุณพ่อของโยโกะได้เสียชีวิตลงอย่างที่บอกว่าตอนแรกโยโกะเข้าใจว่าคุณพ่อเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุใช่ไหมแต่ในสมุดบันทึกของคุณย่าได้เขียนไว้ว่าคุณพ่อฆ่าตัวตายเว้ยและสาเหตุที่คุณพ่อฆ่าตัวตายก็คือคุณแม่ของเขาแอบมีชู้มันทำให้เธอช็อก มากๆแล้วเธอก็เริ่มร้องไห้ทีเนี้ยแต่ว่าด้วยความอยากรู้เธอก็เลยเลือกที่จะพลิกหน้าต่อไปหน้าที่2มันทำให้เธอจากช็อกกลายเป็นเสียวสันหลังวาบขึ้นมาเลยคือในหน้านั้นมันได้บันทึกข้อความหนึ่งพูดถึงความรู้สึกเครียดแค้นของคุณย่าที่มีต่อตัวเธอตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะว่าไอเด็กที่เกิดจากชู้คนเนี้ยกูอยากจะฆ่ามันทิ้งมันต้องตาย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 เต็มหน้ากระดาษเลยเว้ยซึ่งอันเนี้ยคือตัวตนของคุณย่าที่เธอไม่รู้จักเธอรู้จักคุณย่าในภาพของความอบอุ่นใช่ปะบันทึกมันก็พูดต่อไว้ว่าทุกอาทิตย์ที่คุณย่าพาหลานไปศาลเจ้าเพื่ออธิษฐานสิ่งที่คุณย่าอธิษฐานหน้าศาลเจ้าไปก็คือการสาปแช่งเธออย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานคือคุณย่าไม่ได้ต้องการฆ่าให้ทุกอย่างมันจบอย่างง่ายดายแต่ต้องการให้เด็กคนนี้ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจากคำสาปแช่งของคุณย่าแต่ด้วยไม่รู้อะไรทำให้คุณย่าเองก็ตายอย่างทรมานเช่นกันหลังจากโยโกะรับรู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยเธอก็ร้องไห้อย่างหนักมากแต่ก็จบด้วยการทำใจแล้วก็เผาสมุดบันทึกทั้งหมดเนี่ยทิ้งไปเลยจนกระทั่งปัจจุบันเธอก็พูดว่าเธอยังลืมไม่ลง